สวัสดีครับมื้อนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับนี่คือตลาดสดเทศบาลอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้เป็นยามมื้อแลงครับผมว่ายามมื้อแลงนะครับเดี๋ยวทายอาหารประเภทปลานะครับให้พี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับเด้อปลาเนื้ออ่อนปลานางปลาเสื่อมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเป็นปลานางอันนี้เป็นปลาตองกายโลเท่าไหร่ครับตองกายนี่
ร้อยยี่สิบจ้า
ร้อยยี่สิบอันนี้เป็นปลาย่อนเนาะปลาย่อนนี่เท่าไหร่ครับปลาย่อน
ปยอนจานละแปดสิบบาทจ้า
โอ้จานละแปดสิบบาทได้ครับนี่เด้อปลากดกับแปดสิบคือกันเนาะ
ปรากฏนี่ร้อยหนึ่งค่ะ
โอ้ร้อยหนึ่งปลากดมันแซ่บก็ปลาย่อน <laughs> เอาเนี่ยครับปลามีเมื่อเด้อเอาพี่น้องอยากได้ครับตลาดสดเทศบาลกมลาไสยครับเนี่ยมาแรงนะครับพี่น้องมาอยากกินปลาให้มาหนีนะครับเด้อมาหาแม่ค้านะครับมีสุแนวปลาครับเอาปลาจากน้ำซี่น้ำปลาว่านเฮ้านี่แหละเด้อเอาสดสดครับสดสดแต่ละวันนะครับมาหาแม่ค้าหรืออยากโทรสอบถามแม่ค้าเบิ่งก็ได้เด้อครับเด้อเอาพี่น้องอยากกินปลาอย่างหยังก็โทรสอบถามเบิ่งก็ได้นี่ครับแม่ค้านะครับเบอร์ได้แล้วครับแม่ค้า
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองแปดสาม
สองแปดสาม
สองสี่สามเก้า
สองสี่สามเก้า
จ้า
อยากได้ปลาให้โทรมาเบอร์นี้
จ้า
สอบถามเบิ่ง
ได้ค่ะ
บางเที่ยก็ส่งฮอดบ้านได้คือกัน
จ้า
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าเด้อ
จ้า
อ่าขอบคุณหลายๆครับอันนี้เป็นปลาตองกายที่ที่
ปลาตองบ้านจ้าปลาตอง
ปลาตองบ้านที่เฮ็ดแล้วนะครับเด้อนี่ปลาตองบ้านที่เอาออกแล้วเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับเอาอยากได้โทรมาเบอร์นี้หรือมาตลาดกมลาไสยก็ได้ครับยามมื้อแลงเอาขอบคุณหลายครับ
จ้า จ้า